ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อจิราวันลิ้มตะการพงศ์
เป็นอะไรมา
เป็น นิ้วชา
นิ้วชา
นิ้วชาแล้วก็ปวด ประจำเดือน ปวดหลัง ปวดเข่า
ปวดเข่า
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากรักษา
หลังจากรักษา ดีขึ้นมาก เบามาก รู้สึกว่าจะหายแล้วแหละ
นี่เป็นมานานยัง
<laughs> เพราะ เป็นในนิ้วชาเนี่ยเป็น 3-4 ปีแล้วค่ะ
30 ปี
ค่ะ แล้วก็ปวดหลังนี่คือปวดตลอด
ปวดตลอด
ปวดเป็นๆหายๆ
เป็นให้หาย
ค่ะ
มัน เมื่อเช้าเช็คดูก็คือกระดูกคอทับเส้นประสาทแขนด้านขวา
ค่ะ ค่ะ
มันจะปวดตั้งแต่ต้นคอร้าวลงแขนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ชาที่ปลายนิ้ว
ค่ะ ค่ะ ชาที่ปลายนิ้วชามาก แล้ว
ตอนนี้คอเป็นไงบ้าง
คอดีค่ะ
เบาสบายยัง
เบาสบายไม่ติดขัด
แล้วแขนชาก็
แขนชา
อาการลดลง
อาการลดลงเยอะ
เยอะกี่เปอร์เซ็นต์
เพราะว่ามา คิดว่า 80% น่ะ ว่าตัวเองจะหายแล้วแหละ <laughs> ค่ะเหลือ 20% แล้วตรงนี้
80% เหลืออีกแค่ 20% นะ
ที่เคยปวดมา ก็ เกือบจะปีแล้วอ่ะ
เกือบจะปีแล้ว
เนี่ย เหมือนรู้สึกว่ามันหายไปเลยอ่ะ
เมื่อรู้สึกหายไปเลย
หายไปเลย เมื่อเช้ามาก็ปวด จับแล้วก็ปวด แต่ว่า
ตอนนี้มันไม่รู้ไปอยู่ไหนใช่ไหม
ตอนนี้ ไม่รู้มันไปอยู่ไหนมันไปแล้วมั้ง <laughs> ดีขึ้น
<laughs> ได้ข่าวมายังไง
ติดตะพอดีมีคนมาแชร์ในเฟซ
อืม
แล้วก็เล่นเฟซใช่ไหม แล้วก็เจอว่าเอาวัดนี้มันแถวบ้านเรานี่หว่าอะไรเงี้ย ทีนี้ก็เลยเข้าไปแอดเพื่อน
อืม
แล้วก็ติดตามมาตลอด แล้วก็มีแบบ
อืม
ดูอาการอย่างนี่แหละ อย่างหลวงพ่อมาอัดวิดีโอเนี่ย แล้วก็แชร์ขึ้น แล้วเราก็ศึกษามาเรื่อยว่า นี่เป็นวัดที่บ้านเรา เราก็น่าจะมาลองดูอะไรเงี้ย
อืม
ยังไง
อืม
หมอนัดไปผ่า ก็ไม่ผ่า
อืม
เพราะว่า
อืม
หมอเขาบอกว่าเป็นในผังผืด
อ๋อเกาะตรง
ต้องผ่าเกาะ แล้วเขาก็ให้ อะไรนะ ไอ้ ฝังเข็มไม่เอา
ยาฝังเข็ม
ไม่ทำยังไงก็จะมาที่นี่ให้ได้เลย
อืม อืม
ก็เลย บึ่งมาเลยแหละ
เอ
<laughs> ถ้าไม่ติดธุระที่กรุงเทพก่อนนี่
อ
ลงเครื่องได้ก็จะมาเลย
นี่มาจากที่ไหน
มาจากสวีเดนค่ะ
สวีเดนเนาะ
ค่ะ เดี๋ยว
มาเพื่อรักษาเลย
เพื่อรักษาโดยตรงเลยตั้งใจเต็มที่
คุ้ม คุ้มค่าที่มาไหม
ก็คุ้มเลยแหละ คุ้มมาก
เออจ้ะ
เพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราเป็นแล้วมันเหมือนชีวิตมันไม่ปกติอ่ะ
อืม
การดำเนินชีวิตของเรามันไม่ปกติเลย คือเรานอนนี่ก็นอนไม่ได้ ต้องกินยาแก้ปวด
อืม
แล้วก็แบบ มัน เหมือนไม่ใช่ชีวิตปกติของเราเลยมันเป็นทรมานมากค่ะ
อืม มันทรมาน อืม ไม่รู้จะไปเอาไปทิ้งตรงไหนได้
ไม่รู้เอาไปทิ้งตรงไหนเพราะหมอที่นู่นเขารักษาไม่ได้ไปหาเขาก็แค่ทำให้เราทำกายภาพบำบัด
อืม อืม
แค่นั้นยาแก้ปวดก็กินก็ไม่ได้ผล
อืม
ทีนี้ก็ตั้งใจมาเลยยังไงก็ศึกษามานานแล้ว
จ้ะ
แล้วก็บอกเพื่อนต่อเลยถ้าเกิดใครมีโอกาสมีเวลามาก็มาเลยที่นี่ที่วัดแห่งนี้แห่งเดียว
อืม ใช่
เขาแนะนำ ไปที่อื่นบอกไม่ไปจะมาที่นี่ยังไงก็จะมาที่นี่
อืม แล้วก็ผลจากการมาเป็นไงคุ้มค่า
คุ้มค่า
คุ้มค่านะ
คุ้มค่าอะไรตื่นตั้งแต่ 3:30กลัวมาไม่ได้คิวแรก
เห็นมาแต่เช้าตั้งแต่6 โมงแล้ว
<laughs> ค่ะมาถึง6 โมง
อืมจ้ะ
เพราะว่าตั้งใจเต็มที่เลยยังไงก็ต้อง
เออ
เอาอันนี้มันทิ้งไปแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ
อืมอยากฝากอะไรไปถึงผู้ชมบ้าง
ก็คนไหนที่เจ็บป่วยปวดเมื่อยเป็น อาการปวดต้นคอเป็นเส้นเลือดสมองตีบหรือนิ้วล็อกนิ้วชาเท้าชา
อืม
ทุกอย่างอะที่นี่ที่เดียว
อืมจบเลย
จบเลยทุกอย่างรักษาได้ไม่ต้องไปผ่าตัดบอกเลยไม่ต้องผ่ามาที่นี่หาย
เออ สาธุนะ
สาธุ
ครับ
ขอบ